สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาวนะคะ และก็จะต้องบอกว่าในช่วงเดือนมกราคมนี้มีดาวหลายดวงทำการโคจรโยกย้ายราศี ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอังคาร และดาวพระศุกร์นั่นเองนะคะ ซึ่งการโคจรโยกย้ายของดาวพระพุธนั้นสมัยก็ได้จัดทำคลิปวิดีโอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในคลิปนี้จะมาพูดโดยภาพรวมค่ะ ก็จะเหลืออีกสามดวงดาว นั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอังคาร และดาวพระศุกร์นั่นเองนะ จะส่งผลอย่างไรต่อแต่ละลัคนาราศีเราก็จะมาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วงที่กลุ่มดาวทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ ดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวของคุณค่ะ ในวันที่ สิบสี่ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีมังกร นั่นก็คือมาอยู่ที่เรือนอรินั่นเองนะคะ และดาวพระอาทิตย์ได้มาอยู่ในเรือนอรินี้ไม่ได้อยู่เพียงดวงเดียวตามลำพังค่ะ ยังมาเจอกันกับดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนอริด้วยนะคะ ซึ่งดาวพระเสาร์เนี่ยได้อยู่ที่เรือนอริตรงนี้ตั้งแต่ ห้า ธันวาปี หกสาม และดาวพระเสาร์ก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยค่ะ ดาวพระเสาร์เป็นดาวธาตุไฟค่ะ มาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวธาตุไฟเช่นเดียวกัน ไฟกับไฟเมื่อมาเจอกัน ดาวคู่ธาตุเมื่อมาเจอกันแบบนี้ ย่อมส่งกำลังให้กันและกันดีมากขึ้นนะคะ แต่การที่ดาวสองดวงมาเจอกันในครั้งนี้มาเจอกันที่เรือนอริค่ะ ก็มีทั้งแง่ที่ดีและมีทั้งแง่ที่ต้องระมัดระวังก็ต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้นะคะ ในแง่ดีคุณจะสามารถเอาชนะคู่ศัตรู เอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาได้ จากเดิมมีดาวพระเสาร์อยู่เพียงดวงเดียว ตอนนี้มีดาวพระอาทิตย์มาช่วยเสริมช่วยส่งกำลังให้ อุปสรรคปัญหาใดๆที่คุณเจอก็จะมีเกณฑ์ปลดล็อก มีเกณฑ์ที่จะเจอทางออก เจอทางแก้นั่นเองค่ะ ส่วนด้านที่จะต้องระมัดระวังนะคะ ก็มีเกณฑ์เป็นไปได้ ถ้าเกิดว่าชาวลัคนาราศีสิงห์มีปากเสียง มีความขัดแย้ง มีการปะทะ มีการโต้เถียงโต้แย้งกับใคร มันจะยิ่งลุกลามนั่นเองค่ะ ไฟเมื่อมาเจอกันกับไฟมันจะเป็นไฟกองใหญ่มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ต้องบอกชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าพยายามลดการปะทะ ลดการขัดแย้ง ถ้าเจอการขัดแย้งการโต้แย้งอยู่ตรงไหน ให้เดินออกจากจุดนั้นจะดีที่สุดนั่นเองนะคะในช่วงวันที่ สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรโยกย้ายเข้าสู่ราศีธนู มาอยู่ร่วมกันกับดาวพระพุธนะคะ และถัดมาจากนั้นไม่กี่วันนั่นก็คือดาวพระศุกร์ค่ะ ได้ทำการโคจรโยกย้ายมาอยู่ที่ราศีธนูเช่นเดียวกัน ในวันที่ สิบเก้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองค่ะ นั่นหมายความว่าในราศีธนูตรงนี้มีถึง สาม ดาวด้วยกัน นั่นก็คือดาวพระพุธ ดาวพระอังคาร และดาวพระศุกร์นะคะ การโคจรของดวงดาวในช่วงนี้ สมัยขอมองภาพรวมให้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ มันมีเกณฑ์เกิดขึ้นหลายอย่างที่จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง มีเกณฑ์ในเรื่องของการหมดไฟหมดพลังนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่รู้สึกว่าคุณอยากจะริเริ่มต้นทำอะไร แต่พออยากจะเริ่ม พอได้ลงมือทำแล้วมันเหมือนมีอุปสรรค มีความติดขัดจนบางครั้งทำให้คุณรู้สึกท้อ ทำให้คุณรู้สึกหมดไฟ ทำให้คุณรู้สึกหมดพลังก็เป็นไปได้นะคะ เนื่องจากการโคจรของดวงดาวในลักษณะนี้มาอยู่ที่เรือนอริหลายดวงค่ะ มันจะมีความอุป เอ่อ มันจะมีความล่าช้า มันจะมีเรื่องของอุปสรรค มีความขัดแย้ง มีในเรื่องของการติดติดขัดขัดเข้ามารบกวน เข้ามาทำให้คุณหงุดหงิดใจอยู่บ้างนะคะ ถ้าชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดใช้ชีวิตแบบไม่รอบคอบ ใช้ชีวิตแบบหุนหันพลันแล่น คุณอาจจะเป็นไปในอีกทิศทางหนึ่งเลยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องตั้งมั่นอยู่บนความมีสติค่ะ อะไรที่คุณจัดการได้ให้จัดการทีละอย่าง อะไรที่คุณแก้ปัญหาได้ให้ค่อยๆแก้นะคะ ค่อยๆหาทางออก ในจังหวะนี้พยายามปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาก ดาวพระพฤหัสยังทำมุมเล็งลัคนาของคุณอยู่ นั่นหมายความว่ามีดาวพระพฤหัสคุ้มครองดวงชะตาอยู่ มีคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีบุคคลที่เป็นคุณงามความดี คอยให้คำแนะนำ คอยให้คำปรึกษา คุณจะหยิบจับทำสิ่งใด พยายามปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ให้มากค่ะ ดาวพระอาทิตย์ดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณได้มาอยู่ในเรือนอริตรงนี้ การดำเนินงานดำเนินกิจการอะไรบางอย่าง มันอาจจะขัดใจคุณบ้าง มันอาจจะล่าช้าบ้าง ก็ต้องรู้จักรอคอยให้เป็นนะคะ ใครที่เป็นพนักงานบริษัทพนักงานออฟฟิศข้าราชการ หรือว่ารัฐวิสาหกิจต่างๆ อาจจะถูกกลั่นแกล้ง อาจจะมีคนติฉินนินทา อาจจะมีเรื่อง เอ่อมีปากเสียงหรือว่ามีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานเกิดขึ้นช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังและรอบคอบด้วยค่ะรวมถึงการมีปัญหากับหัวหน้างานหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานนะคะคุณเองรู้ต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนต้องรู้จักวางตัวให้เป็นอย่าพยายามมีปัญหาดีที่สุดนะคะบางครั้งบางคราวชาวลัคนาราศีสิงห์เคยพูดแบบเดิมนะคะโดนเอ่อซึ่งการพูดพูดแบบเดิมของคุณอาจจะไม่ได้ถูกมองว่าคุณไม่ดีอาจจะไม่ได้ถูกจับจ้องแต่ถ้าคุณมาพูดแบบเดิมในช่วงนี้กลับกลายเป็นว่ามีคนมองคุณในแง่ไม่ดีซะอย่างนั้นนะคะมันเหมือนกับว่าเอ๊ะเราทำอะไรผิดไปทั้งๆที่มันเป็นสิ่งที่เราเคยทำอยู่แล้วมันมีคนจ้องจับผิดมันมีคนเล็งคุณเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะให้อยู่ในกฎอยู่ในกรอบอยู่ในระเบียบจะดีที่สุดนะคะใครที่มีอาชีพเสริมมีจ็อบที่สองมีงานเสริมช่วงนี้ถือว่าดีค่ะงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหางานที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมงานที่เกี่ยวข้องกับการบริการจะนำผลที่ดีมาสู่ตัวคุณค่ะงานที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์สื่อโซเชียลทางไกลทางต่างประเทศก็จะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่มี plan เดินทางในช่วงนี้สามารถที่จะเดินทางได้เลยนะคะการเปลี่ยนสถานที่การโยกย้ายบ้างในบางครั้งมันก็จะทำให้เราปรับโหมดปรับอารมณ์ไปได้เช่นเดียวกันไม่คลุกอยู่กับที่เดิมๆไม่คลุกอยู่กับปัญหาเดิมๆจะทำให้จิตใจปลอดโปร่งแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากทางไกลด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่วางแผนมีบุตรมีลูกก็ช่วงนี้นะคะสามารถที่จะได้รับข่าวดีค่ะมีเกณฑ์ที่จะติดนะคะสำหรับใครที่แต่งงานแล้วนะอาจจะติดนะตั้งครรภ์ตั้งท้องนะคะรวมถึงท่านใดที่มีบุตรบริวารมีคนที่อยู่ภายใต้การปกครองดูแลของคุณในช่วงนี้เขาอาจจะนำลาภผลที่ดีมาสู่ตัวคุณนำข่าวดีบางอย่างมาสู่ตัวคุณและอาจจะมีโชคมีลาภจากคนที่เป็นบุตรบริวารด้วยเช่นเดียวกันค่ะสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังอีกประการหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะอาจจะมีการเจ็บไข้ไม่สบายเป็นหวัดเป็นไข้มีน้ำมูกการเดินทางไปไหนมาไหนต้องป้องกันตัวเองให้ดีนะช่วงนี้โรคระบาดยังอยู่กับเรานะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีเกณฑ์ติดเชื้อโรคติดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องรอบคอบให้มากรักษาความสะอาดให้มากเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะก็คร่าวๆประมาณนี้ค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ